สวัสดีครับ วันนี้เรามาแบ่งปันนะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อกวยนะ วันนี้มี2รูปนะ2แบบนะครับ แบบแรกนะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ตรงรูปถ่ายสังกติหลวงพ่อกวยนะครับ ตรงนี้ จะ มีตาวัดนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นตอกโค้ดนะครับตอกโค้ดลงไปในรูปนะครับตอกโค้ดยันนะครับ ด้านหลังเป็นหนุมานนะครับหนุมานเชิญธงนะครับ รูปที่สองนะครับ เป็นประทับตานะครับ ประทับตายันนะครับ แล้วเราก็เลี่ยมให้นะครับเลี่ยมโบราณให้เลยครับ ด้านหลังเป็นยันนะครับ ยันที่อยู่หลังเหรียญรุ่นแรกนะครับ นะชุดนี้2บานนะรูป2กรอบ2บานนะครับ ในราคาแบ่งปันจริงๆนะครับ500 บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรมาได้เลยครับ500 บาทเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มนะครับ รับพระตรงตามนี้แน่นอนขอบคุณครับ